หนูบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง หนูบ่เข้าใจว่าเป็นหยังเขาคือมาเว้าให้หนู แล้วมันมีคำหนึ่งที่หนูจุกที่สุดก็คือคำว่าไล่หนูไปตายเหมือนแม่ฮันนี่ แล้วคือมันเป็นคำที่มันจุกมาก ทั้งๆ ที่พ่อกับแม่หนูก็ยังไม่เคยพูดอย่างนี้กับหนู แล้วคือมื้อนั้นน่ะ หนูก็คุยนำแม่ ก็เว้านำแม่อยู่ แม่ก็ถามอยู่ตลอดว่า ไหวบ่ โอเคบ่ ทุกคนในสาวน้อยคือให้คำอธิบายของหนูแบบ เออ หนูปล่อยวางนะ หนูบ่ต้องไปสนใจข้อความที่มันลบๆ ตั้งใจเฮ็ดงานก็พอ แล้วคือถ้าบ่มีพ่อโจ บ่มีสาวน้อย บ่มีพ่อกับแม่คอยให้กำลังใจหนู คือมื้อนั้นหนูสติแตกแฮง หนูย้านหนูบ่ได้เป็นมาส่ำนี้ แล้วก็อยากบอกว่าอยากให้พ่อๆ แม่ FC สู้เด้อจ้ะ ถ้าใครอยากมีตัวตนก็ นี่ค่ะ ผู้ใหญ่ค่ะ พาหาเงิน
เห็นกันมาตั้งแต่วินาทีแรก จนมาถึงวันที่ลูกมีบ้านมีรถนะครับ พ่อโจกับแม่นุชด้วยความหวังดีมาตลอด เราสู้ไปด้วยกันนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่า แม่หน่อยกับพ่อเอกกับอีหล่า ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ ไม่คิดว่าแค่ไปยืนร้องบนเวทีโชว์คอนเสิร์ตไม่เกิน 30 นาที สร้างรายได้วันปิดวง 4,700,000 บาทกับมาลัยจากโซเชียลและแฟนๆ ทั่วโลกทั่วประเทศครับ หนทางความสำเร็จครับ